Jackie Hungry ครับ ตอนนี้ผมจะมา Review เจ้า Magnum Mini นะครับ Classic Almond Chocolate Brownie นะครับ จริงๆแล้วดูจากรูปข้างกล่องนะฮะ มันจะมีอัลมอนด์แน่ๆ คลาสสิกก็น่าจะเรียบๆ ช็อกโกแลต แล้วก็บราวนี่ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่าข้างกล่องเนี่ย จะมีทั้งหมด หก แท่ง เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับ กล่องนี้ผมซื้อฟู้ดแลนด์น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็คือตอนนั้นไปไม่แน่ใจประเทศไหนแล้วในซูเปอร์มาร์เก็ตเขามีแมกนัมอันเล็กนะครับ แล้วก็อร่อยดี พอเห็นนี่รีบซื้อเลยนะครับ เพราะว่าน่าคิดว่าอร่อยเหมือนกัน เดี๋ยวผมเปิดมา อ่า มีหกแท่งจริงด้วยครับ หกแท่งนี่จะเป็น เอ่อ อะไร อัลมอนด์นะ มีอัลมอนด์สอง มีคลาสสิกสอง แล้วก็บราวนี่สองนั่นเอง ก็เท่ากับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าดูจากข้างกล่องเนี่ย ตัวที่กัดนี่น่าจะเป็น น่าจะเป็น เขาเรียกอะไร เป็นรูปที่กัดมากกว่าครับ จริงๆแล้วมีสามรสนะครับ อย่างที่ข้างกล่องเขียนว่าจะมีคลาสสิก อัลมอนด์ แล้วก็ช็อกโกแลตบราวนี่ ถือว่าเป็นรสเดียวกัน ช็อกโกแลตบราวนี่นะครับ เนี่ยครับ ทีนี้ผมชอบอัลมอนด์ครับ ผมจัดการอัลมอนด์ก่อนเลย อันเล็กกระปิ้วเดียว เท่าไหร่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หารหกสิ หกสามสิบแปดแล้ว หกสี่ยี่สิบสี่เลย เพราะฉะนั้นสามสิบกว่าบาท แพง <laughs> อันกระปิ้วเดียว น่าจะสองคำหมด อืม อร่อยนะ คืออร่อยอร่อยแล้ว ผมกำลังคิดว่ามันอร่อยเท่ากับอันใหญ่หรือเปล่า หรือมากกว่า สรุปครับ ต่อให้มันอร่อยกว่าก็อร่อยกว่าตีดหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นซื้ออันใหญ่คุ้มกว่าครับ อันใหญ่เท่าไหร่ นั่นสิ แต่ที่ฮังกี้ครับ ไปซื้อทานกันดู ถ้าชอบของเล็กๆ บ๊ายบาย